สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าวนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องครีมแฟมิลี่นะคะ โอ้สดชื่นสดชื่นแจ่มใสใช่ไหมน้องดาว ร้อนๆอันนี้ต้อง ต้องการน้ำด่วนนะคะ ดูท่าทำไมแม่ดู ไอ้ยะ เอาปากน้อยๆ กินหรือเล่นเยอะ อุ๊ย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 โอ้ยาเปียกเต็มเต็มนะ
ถึงละถึงละถึงละ ถึงละละละถึงละมาลงละ ถึงละถึงถึงถึงถึ
คลุกฝุ่นคลุกฝุ่นแล้วคลุกฝุ่นยังไง
ง เรือสั่ง
ได้ขอมีขอให้มีคู่ชกนะคะน้องเล่นได้หมดนะ ให้บ่
เด้อเด็กๆอยู่ไหนมาช่วยตัวหมูหน่อย
น้องดาวเป็นขวัญใจเด็กบ้านตะกลางนะคะ โอ้
แล้วแล้วแล้วใครมาทัวหมูให้ติ๊บเด้อ
โอ้นี่
แล้วแล้วเด็กๆตรงไหนมาทูแปลงห้างหมูหน่อยจะได้ให้ติ๊บ
นี่เอาหมูเอาหมูสิ
เอาพี่ไก่ออกหน่อยเออได้ติ๊บเลย
เร็วมาแล้ว
อ่าจัดไปเบียร์สองขวด
นี่นะ นะ
เราจะอย่าเพิ่งลุก
น้องดาวบอกว่าหนูไม่เป็น ป้าป้า
อ่าหมู
เทปมานี่หน่อยละ
ขี้ไข่ขี้ไข่
โอ้โหดูนะ
เอา เอาไปน้องดาวเรืองหน่อย
ไหนทำยังไงนี่เด็ก
อ่ามีที่คนรักบอกว่าโชว์ค่ะ ขอโชว์ขอโชว์ ขอโชว์ค่ะขอโชว์เอ้ยอาเล่นโชว์นะ
ไหน
อ่ะถูหางเลยถูหางเลยค่ะถูหางก็ได
ตัวหลังหน่อยตัวหลังให้น้องดาว้เรืองหน่อยแล้ว
น้องถูหลัง
อ่าหมูเออ ขวัญใจหมูเก้านะครับ
เร็ว
เออ
<laughs> ขวัญใจหมูก้าวนะขวัญใจหมูก้าว
ดาวเรือง
เล่นตัวอีก
ข้าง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 ไอ้ตัวอย่างใหญ่เลยครับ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 
เธอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปรียบเทียบกันว่าใครจะใหญ่กว่ากันนะคะน้องดาว
ใครจะใหญ่ดูน้องดาวเรืองนอนกิ้งเลย
น้องดาวบอกว่าโอ๊ยหนูต้องหนูต้องหนูต้องตัวใหญ่กว่าอยู่แล้วนะคะ
ถูหลังก่อนน้องดาวเรืองถูหลังก่อนนะคะไม่ต้องทับ ไม่ต้องกิ้งมาตรงนี้ดิน้องดาวเรืองมันตัวใหญ่
อุ้ยอิจฉาเด้อยากเล่นกามกับน้องนะคะแม่แม่จ๋า เรียนเชิญนะคะ ตัวใหญ่เหมือนช้างเลย
อะไรพวกลูกสะใภ้อย่างนั้นเลยนะ
น้องดาวเรือง
อ่าชอบนะเนี่ยคนเยอะนางชอบนะคะ อุ้ยอ้อนนะสาวอ้อน
เก่งจังเลยหอมก่อนหอมหอม
เอาก่อนหน่อยจบหน่อยจบหน่อยหมูจบก่อนจบก่อนแล้ว
หอม เร็ว
จุ๊บแม่คนเก่ง
น้องดาวเรืองหอมหน่อย
ไปกึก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 โอ้ยหนอตายแล้ว
กิ้งแล้วเมื่อไหร่มันจะสะอาดกันเนี่ย
เก็บหน่อยลูกเก็บหน่อยเก็บหน่อย
ทั้งวันแหละ นี่แหละ
เก็บหน่อยเก็บหน่อย
อย่าแล้ว หอมหน่อยหอมหน่อย
หอมหน่อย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 จุ๊บก่อนเร็ว
เช็ดเช็ดปาก
หอมหน่อยจุ๊บ
ไหนจุ๊บก่อนจุ๊บยังไงเอามือ
กันใช่ปะ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
มาขึ้นอ่ะหมูมาสูงก่อนไหนจุ๊บ ก่อน
kiss kiss kiss
ที่ไอ้มาสูงจุ๊บก่อนแล้วจุ๊บก่อน
จุ๊บแล้วจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บเออจุ๊บก่อนที่ไอ้มาสูงมาไหนจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บแล้ว
เน
ดีๆจุ๊บดีๆ
จุ๊บ
จุ๊บ
เอาไม่อาบน้ำหรือยังคะให้เอาล้างหน้าก่อนได้ไหม
อาบน้ำด้วยอาบคนด้วย
เออ
น้องดาวเรือง
ชอบ
จุ๊บ
จุ๊บหน่อย
ท่านั่งเลย
หน่อย
จุ๊บ
ชอบท่านั่งนะชอบท่านั่ง
ใช่
นี่คือขวัญใจหมู่เก้านะคะแม่แม่ ขวัญใจหมู่เก้านะคะ
แล้วจะกิ้งไปไหน
จักรยาน
โอ้ขาหลังขาหลัง ขาหลังขาหลัง
ดูดิดูดิ
แต่โดนนิดเดียวก็
เห็นไหมคะมีคนอยากเล่นกับหนูอ่ะอ่ะหนูโชว์สปิริตเต็มที่เลยนะคะน้องดาว นี่ค่ะทั้งคุณคุณตาคุณยายนะคะ
น้องดาวเรือง
คุณนะตาไปด้วยวะอาปูไปเล่นไปเล่นล้างตาหมูอ่ะทำไม สู้แรงอาหมูไม่ไหว
กลัวมัน
เอากลัว <laughs> น้องหมูน่ารักนะคะ
น้องดาวเรือง จุ๊บหน่อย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 
ไอ้ชัดหน่อยเออ
เอ้
เออ
ยจุ๊บหน่อย
สาวขี้อ้อนยิ่งมีคนเล่นด้วยนะยิ่งนะถ้ากลางเนินนี้ หรือว่าไม่มีดินนะพี่ดาว
อาน้องดาวเรือง
คือไอ้ว้ามันจริงให้
จะเอ
เดี๋ยวเราอาปากอาปากอาปากกินน้ำ
เดี๋ยวไปกินกล้วยต่อ นะคะได้กล้วยจากอ่า
เอาเอาเอากล้วยป้อนหน่อยกล้วยอ่ะกล้วยที่เอามาในรถน่ะมาป้อนให้หน่อย
คุณแม่หมวยนะคะขอบคุณกล้วยจากคุณแม่หมวยด้วยนะคะนะคะขอบคุณค่ะนะคะ
จอยจอย อ่ากล้วยได้ได้ได้
ขอบคุณกล้วยจากแม่หมวยนะคะ
ค่ะ กินก่อนเร็วกินแล้วกินแล้ว
ขอบคุณค่ะ โอ
เดี๋ยวให้กินหมูหมูอาหมู
้ อะขอบคุณค่ะโอ้ทำไมหนูชอบแท้ลูก
น้องดาวเรืองนี่
หมูหมูไปกินกล้วยก่อนขอบคุณค่าก่อน
หอมก่อนหอม
ขอบคุณค่ะ
สวย
ก่อนหอมหอม
สวยๆขอบคุณค่ะ
ๆขอบคุณค่าด้วยขอบคุณค่าด้วย
น้องดาวเรืองขอบคุณค่ะ
จะกินหรือจะเล่นนี่หมู
เออโชว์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 คนเยอะนะชอบโชว์
โชว์ไอ้เรื่องโชว์อังว่า
หนูชอบโชว์ค่ะหนูชอบโชว์นะ
กล้วยก่อนเลยลูก เอาว่าเออ
เล่นแล้วอย่าเล่นแล้ว
อืม <laughs>
เหมือนเด็กเลยอ่ะ
อุ้ยหนูยังเด็กค่ะ
ก็ยังเด็กอยู่ไง
หนูยังเด็กค่ะ
ปีกว่าเอง
น้องดาวเรืองกินกล้วย
กล้วยก่อนลูก กล้วยก่อนล้างเลย
กล้วย
ขอบคุณค่ะนะคะ
กล้วยหอมหอมก่อนหอม
จุ๊บหน่อยจุ๊บก่อน
เออไม่ไม่หอมสักทีเลยน้องดาวบอกไม่ได้หอมสักทีเลย
จุ๊บก่อนเร็วจุ๊บแก้มก่อน
ไหนจุ๊บแก้มยังไงไหนจุ๊บแก้มก่อน จุ๊บแก้มก่อนจุ๊บจุ๊บดีดิอ่ะหมูหมูจุ๊บ
จุ๊บ
ไหนจุ๊บก่อนเลยเออจุ๊บแก้มเลยเออจุ๊บจุ๊บแล้ว
อ้า
สวัสดีสวยสวยสวัสดีสวยสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยแล้วสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ
อ๋อ ขอบคุณกล้วยจากคุณแม่หมวยค่ะนะคะค่อยๆป้อนน้องทีละ
สวัสดีสวยสวย
เฮ้ย
นิดนะคะคุณแม่จ๋าขอบคุณมากๆเลยนะคะอร่อยแซ่บร้ายน้องดาวบอก
จับเรียนโยกจับเรียนโยก
โอ้โหน้องดาวน้ำท่วมซอยแล้วนะคะน้องดาว อ่า
หอมก่อนหอมหอมจุ๊บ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 ก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเร็ว
เอาก่อนเอาก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บยังไงลูก ไหนจุ๊บก่อนจุ๊บแก้มก่อน
โอ้
จุ๊บจุ๊บแก้มเลยจุ๊บจุ๊บก่อนเลยเดี๋ยวให้กิน
จุ๊บก่อนดีดีหมดสูง จุ๊บก่อนนะจุ๊บเออจุ๊บจุ เออ
แล้ว
ถอยมาสู้ มัวมัวถอย
ห่วงเล่นมากกว่านะ อาดาห่วงเล่นมากกว่านี่นะขอบคุณค่ะนะคะแม่หมวยนะคะอ่าน้องดาวคึกต่อไปอ่ะคึกต่อไป อ่ะยัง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 ไม่อีกหนูอยากกินอีกเวลา มีเยอะนะคะเดี๋ยวอาบน้ำก่อนเดี๋ยวจะไปป้อนน้องทีเดียวนะคะ อ่า ขอบคุณแอปเปิลจากคุณแม่เนยด้วยนะคะเมื่อกี้นี้มาทานได้อ่าเห็นปอปอป้อนน้องดาวนะคะน้องชอบนะคะแม่แม่เนาะขอบคุณนะคะ อ้อนค่ะอ้อนอย่างนั้นเหรอคะอ้อนหนูอยากเล่นในร่มนะคะ อ้อนนะอ้อนแล้วนะคะน้องดาว อ้อนขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ สาวขี้อ้อนนะคะสาวขี้อ้อนนะคะเอ้ยชอบใจชอบใจ เตือกโอ้โห อานอนตรงนี้เลยได้ไหมอ่ะ โอ้ หลบต้นไม้ละเราต้นไม้ต้นไม้หักต้นไม้หัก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 แม่แม่จ๋าลูกลูกลูกสาวหลานสาวทำลายต้นไม้แล้วนะคะ
อาหมู เอ้ หมู จอดไอ้ตัวสู
เออมีคู่อริเป็นต้นไม้แล้วงานนี้อ่าจัดไปจัดไป
เฮ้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 
ดูปากดูปากนะคะดูปาก ชอบท่านี้จังเลยอะดาว อาชอบท่านี้จังเลยอะลูกหืพอยัง พอหรือยังคะคนสวยโอ้เตือง ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มนะสัก
เยอะ อะไรดิจัดเดินยังไงล่ะพี่ อ่าอ่า ถอยโอ้เฮ้พี่พี่พี่ มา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  จะเอกมีใครเห็นไหมเนาะ
เราเป็น
ฮะมีใครเห็นอ่ะหมู อ่ะนี่แล้วนี่ มาใหญ่สูงมัน
อาบน้ำเสร็จมากินกล้วยต่อนะคะกล้วยจากคุณแม่หมวยนะคะแม่หมวยขอบคุณนะคะ
มาสูง เออมาสูงมัน
นางจะกินแตงโมด้วยหรือเปล่าเพราะ
เออ อันนี้ มาถอย เก็บแล้วเก็บให้ หมูยังไม่เป็น ถอย
งองอแงยังยังอยากเล่นน้ำนะคะ
ยังไงยังไปไหนอีก
ยังอยากเล่นน้ำนะคะยังไม่อยากหยุดนะคะ
ถอย เอา
สวัสดีค่ะเอ้ยอร่อยจังเลยค่ะน้องดาวบอกว้าวนะคะก็เป็น ผลไม้นะกล้วยหวานๆจากคุณแม่หมวยนะคะแล้วก็แตงโมนะคะจาก อ่า คุณแม่ เอฟ ซี นะที่ซื้อจากช่องปอปอนะคะแม่กันก็จะมาตัดแบ่งให้น้องอย่างนี้นะคะเนาะทานเรื่อยๆแต่ว่าทานได้ทีละนิดนะคะแม่แม่จ๋านะคะทานเรื่อยๆทานได้ทีละนิดนะคะ อ่าน้องยังเด็กนะคะเนาะขอบคุณค่ะนะคะ อืม ชอบจังเลยอ่ะแม่แม่ดูมือน้อยๆนะคะ กินได้นะลูกแตงโมแต่กินเคยกินวันละนิดนะลูกนะคนสวย อ่าดู ปากน้อยๆเคี้ยวมบมบมบนะคะ ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่รักแล้วก็เอ็นดูน้องดาวเรืองนะคะ นะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะแม่ควานอ่าแม่ควานเองนะคะพ่อแอดนะคะเรามาดูน้องทุกๆวันนะคะวันหนึ่งก็หลายๆรอบนะคะขอบคุณกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่รักน้องดาวนะคะว่าไงจ้าคนสวยหัวดูแก้มนะคะแม่ดูแก้มนะคะ แก้มดำดำสีไว้ใจได้กา แก้มขาวขาวสีไว้ใจได้กาเยอะ มีการเลือกมีการดมนะคะมีการดมอีกอ่ะ โอ้โหนะคะ ไม่ได้ลูกยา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 นะคะคนเก่งค่อยๆกินนะคะ ค่อยๆทานลูกค่อยๆทานนะคะ ให้ดูให้ดูสายตาน้องฟินนะฟินนะ ฟินมากค่ะน้องดาวบอก สายตาเหมือนคนจะง่วงเลยนะดาวนะ <laughs> ได้กินอิ่มเล่นน้ำนะก็จะเริ่มง่วงนะคะเผลอๆหลับกลางอากาศนะคะท่านผู้ชมค่ะ แก้มแดงๆสีไว้ใจได้กา อร่อยค่ะนะคะ จะเอ๊ ขอบคุณแม่ๆนะคะที่รักหนูนะคะขอบคุณทุกๆท่านจ้าอ่าหนูจะนำความสุขมาให้แม่ๆซีทุกๆท่านนะคะ <laughs> น้องดาว ไหนโอ้ยยังทานอยู่นะแม่จ๋านะก็ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจนะกดไลค์กดแชร์ได้นะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องนะคะ ทุกๆอย่างใช่ไหมคะคนสวย อ่า สวัสดีค่ะบ๊ายบายดาจ๋าค่ะบ๊ายบายค่ะอุ้ยอ้อนกอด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 กันกอดกันอ้อยกอดนะคะกอดกอดดูมือค่ะดูมือแน่นอนค่ะ